สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากำหนดโครงสร้างองค์กรนะคะ รายละเอียดของบริษัทมีดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกเราจะอยู่ที่เมนูหลักนะคะ เข้าที่ Workflow เลือกตัวแรกนะคะ Organization เพิ่มและแก้ไขรายละเอียดของบริษัทค่ะ เราจะเลือกบริษัทที่โปรแกรมกำหนดมานะคะ คลิกแก้ไขค่ะ รหัสบริษัทนะคะ จะเปลี่ยนเป็นรหัสนักศึกษานะคะ ชื่อภาษาไทยค่ะ บริษัท ยูเนี่ยนสเตริโอ จำกัด ที่อยู่ภาษาไทยนะคะ 20/14 ถนนชิดลม แขวงลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพ ไปจะเป็นเบอร์โทรนะคะ รหัสไปรษณีย์นะคะ 10330 ค่ะ วันเริ่มรอบบัญชีเป็น 01/01 ค่ะ วันที่ 1 เดือน 1 วันที่เริ่มใช้ระบบเป็น 01/01/2559 ค่ะ เลขที่ผู้เสียภาษีนะคะ จะเป็นรหัสนักศึกษาค่ะ ประเภทภาษีนะคะ จะเป็นประเภท 1 ค่ะ VAT 7% ภาษีแยกนอกหรือรวมในนะคะ จะเป็น Y แยกนอกค่ะ ชื่อผู้ประกอบการนะคะ บริษัท Union Stereo มาหน้าที่ 2 ค่ะ การนับสต็อกนะคะ จะเป็น 1 ค่ะ นับสต็อกและไม่ให้ติดลบค่ะ หน้าที่ 3 นะคะ การตีราคาสินค้าสำเร็จรูปคงเหลือ จะเป็น F นะคะ FIFO การตีราคาวัตถุดิบคงเหลือก็เป็น F ค่ะ FIFO การบันทึกรายการบัญชีสำเร็จรูปเป็น R นะคะ Periodic ค่ะ การบันทึกรายการบัญชีวัตถุดิบก็เป็นตัว R ค่ะ Periodic ไปหน้าที่ 4 ค่ะ กด F10 บันทึกค่ะ